กูว่าเดี๋ยวมันยิงแบบ ยิงยับอะ ไม่ยิงยับก็กากจัดๆแค่นั้นแหละมีสองอย่าง แต่ส่วนใหญ่จะไปยิงยับนะเออ
They are not important. Let's move through them like smoke through lungs.
งั้นกูเล่นเอไม่ได้ด้านนะ ถ้ากูเล่นเอคือแพ้เลย
โอ้ฝั่งนี้มี RAZE ฝั่งนู้นมี RAZE ต้องวางแท็บส่งไว้ อืม
คนละตัวไป
Spike planted. One enemy remaining.
เลดยูเอลโบเอลโบ
เฮ้ย
เอ้าแล้วเอ้าเอ้าเอ้า คืออะไรวะ
เพื่อนมันไม่ดูอ่ะ
มาจุ่มระเบิดกันสามคนคือเฮียอะไร มึงเห็นใช่ไหมบอล มึงเห็นใช่ไหม
I need to set back.
กูสากระโดดไปกู้ให้เพื่อนก็ยังมามองกูกู้ เออ ไอ้ กูก็แตกเลยรออะไร มึงกูก็ไม่น่ากู้อ่ะ เสกมันยังไม่ฉายแสงว่ะ
อืม
Here.
เฮ้ยเลสอยู่
Spike down B.
บี ปอนมาเอเกอร์เปล่า
Ugh. Ugh.
ข้างบน
Poison's off.
ตกใจขึ้นมาเฉย
One enemy remaining.
มีตัวว่ายตัว
Spike down B.
ตัวว่าอ้อ
Last player standing.
66
โอ้เกินไปไอ้บอล
ช็อตนี้จบเลย
Sweet, that went well. All right, same thing this time.
มันต้องมาละปอน
There.
เราเนี้ยเราจะพิสูจน์ว่าเสกมันของจริงหรือของปลอม
Bomb buddy out.
เอเว่นเอเพียบเลย
ภารกิจไอปอนวะภารกิจไอปอนโอ้โหเลือดเหลือน้อยไม่น่าได้ตัวหนึ่งแล้วล่ะ
Yeah.
สวย
เอเว่นมาแล้ว
ไปเอปะวะ
เดิน โอ้โห ลูกซองอัด
30 seconds left.
สุดยอด
One enemy remaining. Spike down B. Last player standing.
ปล่อยเสียง
10 seconds left.
มันเรียกกูตกใจเลยเทลปล่อยเสียงทำไม
It's hard not to play with my food. Anyone have funds to spare? Thank you.
ไอ้เหี้ยเลสมันกระโดดกลางอากาศมันยิงยากเหมือนกันเนาะ
อืม เข้าซ้ายแล้ว
สวยบอล มีอีกปะมีอีกปะตรงนั้นอะ
See ya.
Go get him.
โอ้โห
Reloading.
มันโยกว่ะ
ไม่มีเลย
ถ้าดูกล้องนะหน้าบี
มีตัวนึง เลสอยู่หน้าบี มาโยกมาบี
หน้าบีสอง
ให้เปิดบอกนะมีอีกลูกนึง
เปิด
One enemy remaining.
เสกล่าสุดหน้าบี
ซ้าย
สวย
Reloading. Who to smother first?
หรือว่าเสกมันจะเป็นของปลอมวะ
อื้อหือ
มันยังไม่มีโอกาสได้ยิง ถ้ามันมีโอกาสได้ยิงก็กูว่ามันไม่น่าพลาด กูว่าทำไมเสียงเกมเบาๆกูปรับเสียงไว้ครึ่งหนึ่ง ทัดเปิดสโมกเลยทัด กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ลงไป หัวตอน
ขออีกตัวได้ป่ะ <laughs> ช็อกดัด
Blocking sight.
Spike planted.
สแกน ซ้ายสอง
ในใช้สองตัวเข้าพร้อมกูป่ะ รอกูมาไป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 
โอ้โห
Enemy remaining.
Gun here. Here.
อะไรคือไวเปอร์จะแก้แต่ KO ไม่ไปช่วยอยู่
Reloading.
I find them. I kill them. Simple as that.
ได้อยู่
อ่านแลกปืนขอแพนทอมหน่อย
ดีครับ เอาแล้วทะเลาะกันแล้ว
ใครทะเลาะวะ
ไอเลสทีมนู้นหัวร้อนเริ่มกับทีมแล้ว
Let's flush them out.
<laughs>
โดนเจ็ตด่าไปที
เพราะว่าแกนี่
เปิดเปิดเปิดทัดเปิดเปิดสมก
โอ้โห จังหวะ อ่า เสียงหน้าบี บินโดรนมา
Fire in the hole!
One enemy remaining. Spike down B.
เจ็ดตุ๋ยหลัง เฮเว่น
Okay, who's got the snacks?
อือหือ
No one beats my firepower. I got this.
อะไรคือช็อคดัต มันเต็มตีนเหรอวะ ลูกเดียว100 101 damage โดนกูนี่ไง ลูกเดียวอะ น่าโดนเต็มตีนนะมั้ง แบบตกกลางกูตีนกูพอดีอะ101 damage ที่แรงจัด
เงียบเลย โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว ได้เวลาจับจอได้เวลาจับจอ
Blocking sight.
What แล้วมันข้ามแถบไอ้ทัศน์มาได้ไงอ่ะ
Last player standing.
โอ้
มึง มึงติดแท็บอะไรมึงอะสูงหรือว่าอะไรอะ
I got your backs.
ก็
Just,
มันกระโดดได้อะเพราะว่า
you know,
ไอ้นี่
from the front.
ไม่มันไม่มีเสียงกระโดดเลยมันก็
หรอเฮ้ยแต่ถ้ามันไม่กระโดดมันนั่นนะมันก็ไม่รอดนะ
เฮ้ย
Time to explode.
มันแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยเว้ยที่มันจะมาทางนี้
โอ้โห
Here comes the party! Satchel out.
เลยใช้
สวย ทัดดูข้างบนทัดดูข้างบนกูไปข้างล่างไง
Spike planted. Last player standing.
ไอ้เฮียล่างนี่ก็เดินยิงจังเลย-146 สเปกเตอร์เดินยิง สุดยอดจัด สเปกเตอร์
We're here because we're the best.
ปืนหัวควย
Any of you forget that.
ไม่มาบีแล้วมั้งไปแต่เอแล้วมั้ง
Let's make them dance.
สแกนบี
เปิดมอง
มันเข้าติดแท็บ
มีตัวหนึ่ง
เปิดอะไรกัน ข้างบนแตก
You will not kill my allies.
หน้าบีตัวหนึ่ง โซว่า เสกมันชุบเพื่อนหน้าบีแล้วมันก็เดินไป
ไปกลาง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 
One enemy remaining.
ตาย
ไปกับโซ ว่ามั้ง
Spike down mid.
ไม่ไหวแล้วเลือดเหลือนิดเดียวเอง
Remember, nobody's a hero when they're crying for air. Thank you.
ไอ้เฮียบีทแม่งแฟดข่าวตัวเองไอ้เฮียโคตรโง่อะ กูว่ามันน่าจะเข็ดแล้ววะบีมัน ไม่น่ามาปะ
Get out of my way!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเปิดมีดนะไอ้ปอนอย่าให้มันโชว์นะ
เรียบร้อยยังไม่ทันโชว์เลย
ไอ้เฮียนั้นมันมาทีเรียบร้อยไอ้ตัวแฟดตายแล้ว
Blocking sight.
Spike planted.
มันวิ่งไม่เกรงกลัวเฮียอะไรเลยเหรอวะ
เหี้ยอะไรกูวิ่งไปเจอระเบิดวะ
Last player standing.
What a way to die.
โอ้
One enemy remaining.
แต่มาชอบตัวเอง
Three down. Poison orb emitting.
ไอเสกมันติ่ม กระโดดทำไม
Don't get in my way. Poison's off.
มึงว่ามันจะเล่นไงไอเสกอะเป็นกูกูจะ ซ้าย
เออ เออ
ไม่มัน reflex มันไม่ทันมึงก็เข้าใจ
One of my cameras is broken. Oh, wait.
จอมันอาจจะ60 เฮิร์ตซ์ก็ได้ใครจะไปรู้ คือมันไม่กลัวเลยเว้ยทีมมันอะถ้ามันตี bomb A ได้มันจะวิ่งยัดเลย พัดเปิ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 ด
เข้ามาเพียบเลยโอ้
One enemy remaining. Spike down B.
สวย
กูคนเดียวพอเพื่อน
Last round in the half.
Spend those creds before we lose them.
Anyone have funds to spare?
ยังไม่ได้เปิดมีดเลยว่ะต้องเอาซะหน่อยวะ ไอเลดเมียนติ ก่อนระวังโดนยัด
เงียบ
เคลเจ้าเดิม <coughs> จีจีปอน
Spike down A.
Got 'em.
เฮ้ย
ข้างบนสองตัวข้างบนสองตัว ทัดเอาดิ
โอ้
Blocking sight.
Last player standing.
โอ้ยหลัง
Watch this. Give me those back.
หลังตัว ก็เปิดแรงจังวะ
What?
Switching sides.
กูโดนเชียวเชียว147 damage
โอ้โห แรงเกิน
อุตส่าห์ได้เปิดมีด
Here.
วางข้อพบข้อโม
Can I get a drop? Thanks.
Can I get a drop?
Bury them.
Thanks. Satchel out. Satchel out.
เรียบร้อยไวเปอร์แตก
Bomb buddy out.
เรียบร้อย
Reloading.
ไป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 
Enemy
ตัวว่าอยู่บน
Reloading.
One enemy remaining.
ไม่รู้ อยู่นี่
What ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะเชี่ยดีมันเอากูไม่ลง มันยิงมันยิงเอ๋อด้วย
Scatter Super easy
อยู่ใกล้ๆกูมันไม่ยิงหัวกู
<laughs> Viper โอ้โหมันจะ smoke heaven
smoke สุดว่ะ smoke สุดว่ะเขาเล็งแล้วว่ะเขาเล็งแล้วทำไมมันถึงเล็งไปทางนี้วะ
Okay, let's get set up.
ไอแถวเออทำไมมันถึงเล็งมาทางนี้วะ
เออ
ดูดิ อ๋อเล็งไงนี่ก่อน
อ๋อ
Reloading.
Reloading.
ก่อนจะเข้าก็ตลาดวายมาแล้ว
Be faster.
บอลใกล้
Reloading.
มันกระโดดอยู่ใต้ heaven มีใต้ heaven ตัวหนึ่งใต้ heaven ตัวหนึ่งกูได้ยินเสียง
Bomb buddy out.
เจ็ดที่จังหวะเอากล้องอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
อยู่ใน bomb อยู่ใน bomb ตัวท้ายอยู่ใน bomb
ทำไมมันต้องออกมาจังหวะจะแบบติดกล้องวะ
Bragging rights if you get first pick.
กูให้หัวโซว่าไปเม็ดเดียว
ปอนขอโอนี้ดิมันต้องครบเซตสเปกเตอร์ด้วย อ๋อ
ระวังมันระเบิด
ระเบิด
Here.
เฮ้ยเฮ้ยมัน
มันเล่นบน heaven เว้ยถ้ามุมอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ
โดนมาโดนมาลบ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 
Reloading.
โอ้
Go get him.
เฮ้อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
Goodbye.
Satchel out. Satchel out.
ไอ้ลุงโคตรเจ็บลบ128
Reload.
โอ้ย ปอนต้องแทงเว้ยเลือดเหลือ40
ไอปอนแค่นัดเดียว เอ็ดไปไอทัศเอ็ดไป
จะได้ป่ะดูเลือด
ระวังมันมีตัวเออเดินเนี้ย
Cage triggered.
ไอโซว่าล่าสุดมันโดน UA แสดงว่า มันจะต้องมาทาง นั่นแหละ ไม่มีทางเช็คเว้ยไม่มีทางเช็คไม่มีทางเช็ค
สองตัว สองตัวป่ะสองตัว
รอมันเดินสองตัวก่อน ไอ้ทัศ
One enemy remaining.
โอ้
มันรอมัน เดินสองตัวก่อนเพื่อน
Last player standing.
เออเออว่ะลืมโทษโทษโทษ
พูดเรียบร้อยเอ็ดหายไปวับไปกับตา
โอ้ย โอ้ย
Wind, show me where to go.
ถ้าเป็นไอปอนนะ เรียบร้อยแตกเหมือนกัน เดินผ่านไปแล้วก็ยังว่ายิงพอยิงหลังเขาเขาจะหันมาต่วนไอปอนตาย วินที่แล้วนั่นแหละไอ้ตาที่แล้วอะ ที่เดินมาชนกล้องแล้วกูบอกปอนอย่ายิงเรามันวาง กู
โอเค
เหี้ยเกือบ
Reloading.
ไปบีป่ะ
มันปล่อยรถมาเคลียร์
ไอ้เหี้ยเจ็ด
เฮ้ย
ยืนอยู่วันนี้
เอ้ยมีห้องเหล็กมี สแกน
Satchel out. Satchel out.
Here.
เอ้ยอยู่หลังตัวหนึ่ง เลส
One enemy remaining.
เลสอยู่หลัง
กูเองไปวาง
Reloading.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ในไซต์
Flawless.
ตายแล้ว
โอ้เคโอยิง
ไอ้เหี้ยเจ็ดยืนอยู่บนเนี้ยไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกูเคโอเดินออกมา
Terrible. Here. Here.
โคตรฮา
Match point.
One last push.
ยังภาพเป็นภาพที่โคตรฮาเพื่อน
เห็นแล้ว
มันถือสไนซูมตรงนี้อยู่ไง มันเลยไม่เห็นกูกับเคโอ
เออ
ดีนะกูหันไปมอง
ก็ว่าเออทำไม เองไม่เห็นกันเหรอวะ <chuckles> มันแบบมันขึ้น
มันถือมาเชล
รูปเจ็ตมาแล้วอะ
Let's fly.
ดีเสร็จมันเล่นไม่เป็นมันสโมกมีน้ำแข็งกลางไม่เนี่ยจะพูดไม่ได้
Suppress it.
มีห้องเหล็กตัว มันไต่เชือกมา
โอ้โห
Spike down mid.
เฮ้ยท่อน้ำท่อน้ำ
Get out of my way.
ท่อน้ำตายยัง
ยังเน็ต
Spike retrieved.
เออท่อน้ำ
Blocking sight.
Bomb buddy out.
ท่อน้ำตายแล้วเหลือตายแล้ว
บนเฮเว่นละกูว่า
พี่โอไม่ไปแพน ซีที
กูไม่ใช่กูล็อกบนห่ออยู่
One enemy remaining.
แต่ว่าตายแล้ว
มีดกูไม่ได้ปาสักเล่ม GG เลดนุก